สิบไร่ด้วยนะคะ ทีมข่าวเราจึงลงพื้นที่เจาะลึกจนรู้ชีวิตแปลกแห่ง
มาครับ พี
ของมนุษย์รูรายนี้กันค่ะ
่ ตั้ม นะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อตามหามนุษย์รูรายนี้
ให้ผมสอน
จนกระทั่งไปพบนายสมใจเป็นคม
สอน สร้าง channel นะครับผม
ชื่อเล่นชื่อว่าเจมนุษย์รู ปัจจุบันยังเป็นโสดนะคะด้วยอายุ
ก่อนแรกเลยให้เข้า
ห้าสิบเอ็ดปีใช้ชีวิตสันโดษอยู่ในซอกหลืบหินตามลำพังมานานกว่าสามสิบ
อันนี้ครับ YouTube นะครับผม เข้า YouTube ปึ๊บ
ปีค่ะ ใครที่เคยคิดว่าชีวิตที่สมบูรณ์ต้องมีบ้านหลังใหญ่
รอสักครู่นะครับผมผมผมแม่ง
พอมาเห็นแบบนี้อาจจะแปลกใจที่นายสมใจนั้นอาศัยกินอยู่หลับนอนในพื้นที่แคบๆแค่ประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นเพียงแค่พอกันแดดกันฝนได้
ช้า เชดเด้ไปเทอม อะไรวะ นะครับท่านผู้ชม รอสักครู่
แผ่นไม้กระดานขนาดใหญ่เป็นเตียงนอนชั้นดีค่ะ
โอ้ จู่ๆก็ตบหน้าตัวเอง ปวดหัวเลยนะผม
ก่อนหน้านี้เคยสร้างเถียงนาอยู่ใกล้ๆแต่ว่าถูกไฟป่าไหม้จนแทบไม่มีที่นั่งหานอนทุกๆปี
โอ้ยุงกัด เพิ่งไปสอบมานะครับผม
เลยไม่อยากสร้างแล้วพอมาทำ
ก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะผมแล้วจะมี
โรงเรือนซ่อมก็อยู่ได้อย่างสบายหน้าหนาวก็มีไฟอบอุ่น
คำว่าตรงนี้ครับ นี่ครับรูปสามเหลี่ยมกับหัวนี่นะครับผม
หน้าแล้งก็ไม่ร้อน มีลมพัดโชยตลอดเวลา
แล้วมันจะมีเนี่ยบัญชีผมเยอะมากเลยเพิ่มบัญชีนะ
ยามว่างเจ้าตัวจะฟังข่าวสารจากวิทยุทั่วไปที่น้องสาวซื้อมาให้
กดตกลงไปนะครับผม
เพราะช่วยให้มีความรู้ประสบการณ์
ก็เอาใหม่นะครับผม
และในทุกๆครั้งแม้จะไม่ได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์รูนะคะ
ชื่อชื่อ channel นะผม
แต่ว่านายสมใจนั้นรักความเป็นประชาธิปไต
แล้วแต่นะครับผมเป็น
ยไปใช้
P K K E R
สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งไม่เคยขาดค่ะ
เอ้ยทุย
ทำหาเลี้ยงชีพโดยการรับจ้างปลูกมันสำปะหลัง ขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ
G M
ส่วนอาหารการ กินก็อยู่อย่างง่ายๆ
C O N G
จับปลากินตามลำธาร
เกมกล้องนะผม
น้ำดื่มน้ำใช้ก็ได้มาจากบ่อหิน เจ้าตัวเผยว่าส่วนน้ำที่
G A M E R
ตักมาอาบมาจากสารพิษ
Gamer
และที่ต้องมาอาศัยอยู่ที่นี่แท้จริงแล้วก็เพื่อดูแลไร่นา
เกมกล้อง เกมเมอร์นะครับผม
ซึ่งเป็นมรดกของพ่อแม่
ก็มัน ง่ายมากเลยนะผม
นายสมใจเผยว่าอยากมีครอบครัวเหมือนกัน แต่กลัวว่าจะเลี้ยงคู่ครองไม่ไหว
อะไรเนี่ย
จึงยอมอยู่เป็นโสดค่ะ
อีเมล อีเมลตั้งไปมั่วนะผม อีเมลอะไรก็ได้นะผมผม แปลว่าอะไรอะนะ ใครโทรมา หนึ่งโอ้ย ไม่ว่างนะครับผม หนึ่งสองสามสี่นะผม หนึ่งสี่ A B C D หนึ่ง
หลังเรื่องนี้กลายเป็นข่าวนะคะผู้คนต่างก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าเหตุใดมนุษย์รูจึงใช้ชีวิตผิดแผกไปจากคนทั่วๆไป
เอ้ยไม่เอาไม่เอาหนึ่งลบละหนึ่งสองสามสี่
แทนที่จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านกับญาติพี่น้องอย่างสุขสบายแต่เจ้าตัวก็เผยนะคะว่าต้องการใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติหลีกหนีความวุ่นวายค่ะ
เฮ้ยอันนี้มันห้าแล้ว A B C D ตอบ
เช่นเดียวกับแม่และน้องสาวของนายสมใจที่เปิดเผยนะคะว่านายสมใจนั้นอาศัยอยู่ในโพรงหินมาตั้งแต่ปี
จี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  เอา
สองพันห้าร้อยสิบแปด
at
ที่บ้านก็เป็นห่วงค่ะว่าจะไป
G เอ้ย L I N dot C O
อยู่อย่างไร แต่เจ้าตัว ก็ไม่เดือดร้อน เพราะชอบที่จะใช้ชีวิตอิสระ
นะครับ
แม้จะชวนให้กลับมาอยู่บ้านใกล้ๆแม่แต่นายสมใจก็ไม่มาค่ะ
เพื่อความปลอดภัย ชื่อของเพื่อนรักในวัยเด็ก เอาไปเลยครับ มัน ก็เลื่อนลงนะผม นี่เข้าร่วมนี่นะครับผม ต้องโหลด Google บวกอะไรนี่มาก่อนนะผม เลื่อนลงสุดแล้วมากดตรงนี้นะครับผม มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วก็เลื่อนมาอีก อะไรเนี่ย อ๋อ เลือกเพศ ลืมเลือก เพศชายนะครับผม อื่นๆกระเทย ทุย เย่ พิมพ์ก็พิมพ์ตัวอักษรไปตามนี้นะครับ P E D G Y N Y I เนี่ยไปเลยครับ จังหวะนี้ห้านาทีนะครับผม รอสักครู่ ออนเย่ออนกริน่าหน่อย แค่ไหนเรียกจริงใจ ทุยนะ ผมไม่ว่าง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเผยว่านายสมใจอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะคะใช้ชีวิตหาของกินตามป่าตามดงยืนยันว่าเป็นคนปกติแม้ก่อนหน้านี้อาจถูกตั้งคำถามว่าสติไม่ดีหรือไม่แต่ก็ไม่ใช่ค่ะที่ดินผืนนี้จริงๆแล้วพ่อของนายสมใจแบ่งให้กับลูกๆทุกคนเจ้าตัวก็ได้มาสิบไร่แล้วก็มานอนเฝ้าใช้ชีวิตแบบสันโดษค่ะ
ไม่ ว่าง ครับ นะ ไม้ว่างครับ ทุย ไม้ว่าง โอ้ชิตแมน ก็แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับเป็นช anel เดิมนะครับผม ตอนนี้ผมไปเปลี่ยนช anel ที่ผมทำเมื่อกี้นะครับผม อ้าว แล้วเมื่อกี้โทรมาทำไม
คนคือเฮาแหล้ว เป็นดีบ่เป็นบ้าแม่นบ่ บอกอีหลี อือ เขาไปอยู่นาเขา แต่กี้ก็อยู่สละสี เขาปน เขาเฒ่าเขาว่าเฮ็ดหยังเก่ง
ทำไมหน้าจอดำวะ
เขาว่าคนบ่พอปานใด เขาว่า
ก็ทำตามที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับ วันนี้ก็จบที่เพียงนี้ บ๊ายบาย
พอหลายแล้ว
<coughs>
หลังทราบ